สวัสดีครับอยู่บอลกับรถมือสองสองสามนาทีนะครับวันนี้ผมมีรถยนต์ใช้แล้วที่คุณคู่ควรอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับเป็นรถยนต์ Toyota Fortuner 3.0V 2WD ปี 2013 นะครับที่อยู่ด้านหน้าของพี่ๆนั่นเองวันนี้จะพามาชมในส่วนของออปชั่นภายในภายนอกนะครับบอดี้ตัวถังนะครับว่ารถยนต์ PPV คันนี้น่าสนใจแค่ไหนนะครับและให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับที่กำลังหารถแนวนี้อยู่นะครับก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าก็สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวหน้าที่เป็นหน้าแชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบสีเงินแบบนี้นะครับได้รับทะเบียนนี้นะ2กไก่รอริง8238นะครับในส่วนของออปชั่นด้านหน้ามีกระจังหน้าคอยดักลมให้นะครับและมาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้าเก่ารัดยางมิชลิน SUV ตรงรุ่นนะครับปี 18 ส่วนล้อแม็กเป็นล้อแม็กอันรอยนะครับของ Toyota ของเดิมของแท้ศูนย์ให้มานะครับก็ ถ้าพูดถึง Toyota Fortuner แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นรถยนต์ที่อึดถึกทนนะครับและไปได้ในทุกที่ไปได้ในทุกโอกาสและไม่เคยล้าสมัยเลยนะครับออกใหม่ป้ายแดงเนี่ย1,370,000แต่วันนี้พี่ๆซื้อได้ในราคา 658,000 นะครับตัวนี้เป็นระบบ VSC นะครับขึ้นชื่อในเรื่องของความปลอดภัยมากเป็นระบบควบคุมการลื่นไถลนะครับทำงานควบคู่กับระบบ TRC นะครับคือระบบกันล้อหมุนนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นโลโก้ตัว V นะครับก็จะมีสัญลักษณ์บ่งบอกที่ตรงนี้นะครับไฟท้ายเป็นแบบขาวแดงเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเครื่อง 3,000 D4D VN Turbo ระบบ D4D นะครับเพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิดกันนะครับก็มันหมายความได้2แบบนะครับไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อแต่เป็นระบบที่ใช้หัวฉีดนะครับของตัวน้ำมันดีเซลนั่นเองนะครับผม ก็จะมีโลโก้แบบนี้นะ Fortuner อยู่ข้างหลังนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายของเขาหน่อยพี่ก็สำหรับตัวนี้เป็น7ที่นั่งนะครับเบาะก็จะมี3แถวเรียงกันไปเลย1 2 3พร้อมแอร์แถว1แถว2แถว3นะครับเบาะหลังสามารถพับแยกซ้ายขวาได้โดยการเอาไปเก็บด้านบนฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ มาดูประเด็นหลักของเขาหน่อยนะครับ โครงสร้างน็อตฝากระโปรงด้านขวา โครงสร้างน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายไม่เคยเก็บรอยตะเข็บเม็ดอาร์คคมๆนะครับการันตีได้เลยว่ารถคันนี้เดิมสนิทกิ๊บกิ๊บไม่มีการชนท้ายมาแน่นอนรับประกันโดยรถมือ2 2 3นาทีของบอลเองออกใบรับประกันการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อให้นะครับว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับรับประกันการันตีมีค่าเสียใจเสียเวลาให้นะครับ นะครับดูด้านนอกแล้วก็ไปดูด้านในบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเข้ามาด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ่โถงกว้างขวางนั่งสบายเบาะภายในเป็นหนังสีครีม มาพร้อมเบาะไฟฟ้าหนึ่งข้างนะครับ ส่วนคนนั่งข้างๆก็จะเป็นเบาะแบบ manual มืออยู่นะครับ แต่อยากให้ดูสภาพ 95.5555% นะครับ ก็ดูหลังไอ้ดูหน้าแล้วก็ต้องดูหลังนะครับ มาดูหลังกัน นะครับ ตัวนี้เบาะแถว 2 ก็ยังคงความเลี่ยมความใหม่ความกริบโอ้โห นะครับ ให้ดูและดูเพดานพี่ อาจจะมีรอยเจิมด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ ลูกค้าค่อนข้างที่จะศรัทธานะครับ ผมก็เพื่อความปลอดภัยสิริมงคลก็จะมีการเจิมเล็กน้อย นะครับ มาดูเบาะแถว 3 นะครับ ก็ยังเลี่ยมยังกริบอยู่นะครับผม นะครับเบาะแถว 2 พับได้ตามปกติ standard ของรถ PPV ทั่วไป มาดูในส่วนของออปชั่นกันหน่อยครับพี่นะครับดูตรงนี้ตกแต่งลายไม้นะครับ เป็นคอนโซลตกแต่งลายไม้กระจกออโต้ฝั่งเดียวมีcentral lock ล็อกกระจกนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ แบบพับได้ตัวปรับแสงเรือนไมล์ระบบ Security ไฟหน้าปรับสูงต่ำ5ระดับนะครับ กุญแจเป็นรีโมทแบบไขนะครับ ผมก็ขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ นึกว่าใช้น้ำมันไดเกียวโพถีเล่นมุกนะพี่ ก็มาดูเลขไมล์กัน ว้าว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 เลยแหละ ไมล์180,000นะครับ รถ 7 ปี รถปี 13 นะ ปีนี้ 2021 7 ปีวิ่งน้อยมาก พวงมาลัยเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ มีระบบ cruise control ให้นะครับ เรียบร้อยแล้วตัวนี้จัดเต็มยิงออปชั่น นะครับ ตรงนี้เป็นเรือนไมล์นาฬิกานะ หน้าจอโอ้โหหน้าจอ touch screen นะครับ มีระบบ navigator นำทางให้ นะครับ มีกล้องมองถอยหลังให้นะครับ ก็สามารถเชื่อมบลูทูธแบบไร้สายของโทรศัพท์ได้แผ่นใส่แผ่น DVD ได้เล่นวิทยุอะไรก็ปกติได้ทั่วไปนะครับ ตัวแอร์เดี๋ยวขอเปิดแสงสว่างๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมก่อน ตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมด้านล่างมีปุ่มอะไรบ้าง มีช่องเสียบ USB AUX ช่องไฟ 12 โวลต์ แอร์หลัง ระบบควบคุมการลื่นไถลที่จุดบุหรี่นะครับ มีที่วางโทรศัพท์ให้ที่วางแก้วน้ำให้ 2 อัน เกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันไดน่าจะเป็น 4 speed นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บสัมภาระเล็กๆ น้อยๆให้ ตรงนี้ก็เป็นที่พักแขน นะครับ แต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นพี่ เรามาดูปัจจัยหรือหัวใจสำคัญของตัวรถของเขาดีกว่านะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าเนี่ยน่าจะสำคัญและ เป็นสิ่งที่ตัดสินใจได้ง่ายที่สุดของทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง นะครับ นี่เครื่องยนต์เป็นแบบ D4D นะครับ อย่างที่อธิบายไปช่วงข้างต้นนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีเยิ้มไม่มีสั่นนะครับคันหน้าเดิมๆพี่ดูดิครับ นะครับ ไม่มีรอยกายทำทรงทำสีนะครับ ต่อโค้ดแบบเดิมๆนะครับพี่นี่ นะครับ ก็ไล่กันไปเลยพี่ นะครับน็อตถังเดิมนะครับ ด้านขวานะครับ เป็นไงพี่ นะครับ ลอยขึ้นมาตะเข็บนะครับ สติกเกอร์นะครับ รูคมกลมดิกแบบนี้พี่ แบบนี้นะครับ นะครับดูครับพี่ ไล่มาครับเป็นไง สวยพอไหมพี่แบบนี้ ขออนุญาตปิดนะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถ PPV คันแบบนี้อยู่นะครับ7ที่นั่งแนวครอบครัวให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันใครที่สนใจนะครับ ก็โทรมาหาบอลได้เบอร์ 096-864-2522 ยินดีดูแลและคำปรึกษาลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์มีการรับประกันหลังการขายให้ก็สำหรับคันนี้ราคา 658,000 บาทนะครับไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกันก่อนจะจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรถดีๆใน channel เรา พูดรวนไปหน่อยก็วันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ